สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับกฎหมายที่ออกบังคับใช้ใหม่นะครับ กฎหมาย PDPA นะครับผมเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะ ซึ่งมีผลเกี่ยวโยงกับช่องของผมก็คือการเอ่ยชื่อ User โดยทำกิจกรรมที่แสวงหาผลกำไรนะครับผม ดังนั้นต่อไปนี้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ User ที่เอามาทำคลิปนะครับ และเรื่องที่2นะครับผมจะพยายามทำคลิปวันละ2คลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปที่เล่นแบบลุกจนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกสนุกกับเกมที่ลุกจนนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ และในกระดานนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ ใช้ม้าเทียมเม็ดซ้ายครับ พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมใช้ม้าเทียมโคนขุนพล ในขณะที่ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมใช้โอกาสในการเดินเม็ดและโคนไปยืนในตำแหน่งที่สูงนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวเลือกที่จะปูสามเบี้ยที่ปีกขวาครับ จากนั้นครับสีขาวทิ่มเบี้ยริมเข้ามานะครับผมสีแดงกินตัดเบี้ยตัวที่3เข้าไปก่อน สีขาวใช้ม้ากินครับ หลังจากนั้นสีแดงทิ่มไล่ม้า ม้าขาวครับผมตัดสินใจหลบครับ ถอยไปยืนอยู่ตาเดิม คราวนี้ครับผมสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปครับ ยึดพื้นที่ แต่สีขาวทิ่มยันเบี้ยดีกว่านะครับ ยังไม่กินแลก สีแดงครับผมจึงยกขุนเชื่อมเรือครับ หลังจากนั้นสีขาวเอาโคนขึ้นมา สีแดงพัฒนาโคนขึ้นไปด้วยเช่นกัน สีแดงครับผมทำการขยับเรือมากดขุนไว้นะครับผม แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ ถอยม้าไปเตรียมบุก สีแดงนะครับไม่ยอมปล่อยให้สีขาวขึ้นทรงม้าโยงขวาก่อนแน่นอนครับผม สีแดงจึงใช้เบี้ยกินเบี้ยตัวขวาเข้าไปครับ สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงทิ่มเม็ดไปต่อเม็ดครับผม สีขาวถอยหลบยังไม่แลก สีแดงครับผมจึงขยับเรือมาผูกเบี้ยนะครับผมก่อนที่สีขาวจะดันโคนขึ้นมา สีแดงครับผมทิ่มเบี้ยจับเม็ดครับ เม็ดตัวนี้ยอมแลกแล้วนะครับ แต่ตานี้ครับสีแดงโยนโคนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะกินเรือขาวฟรี สีขาวครับผมถอย แต่ว่าสีขาวก็มีม้าผูกเรืออยู่ สีแดงครับลุยต่อครับผมโยงม้ามาด้านขวานะครับ เพื่อจะกินเบี้ยริม ส่วนสีขาวขึ้นเป็นม้าสูง ในเกมนี้นะครับผมสีแดงลุกหนักมากนะครับผมเอาม้าทั้งสองตัวบุกเข้าทางปีกขวาครับ สีขาวนะครับพยายามดึงความสนใจไปทางปีกซ้ายนะครับโดยการดันเบี้ยเพิ่มเข้าไป แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมทิ่มเพื่อพยายามให้เป็นเกมตันเอาไว้นะครับผมสีขาวเอาด้วยครับทิ่มสูงหลังจากนั้นสีแดงหลบโคน สีขาวนะครับเข้าทำอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการทิ่มเบี้ยมา1ตัวครับสีแดงกินกลับเข้าไปสีขาวใช้โคนกินครับแต่คราวนี้สีแดงขยับโคนขึ้นไปผูกนะครับยังไม่กินแลก จากนั้นครับสีขาวบุกสไตล์เดิมเลยนะครับผมก็คือทิ่มเบี้ยเข้าไปอีก1ตัวครับผมสีแดงก็เหมือนเดิมเลยครับใช้เบี้ยกินกลับเข้ามา1ตัวหลังจากนั้นครับสีขาวเอาโคนกินสีแดงไม่กินครับ สีขาวนะครับบุกด้วยการทิ่มเบี้ยริมเข้ามาอีกทีครับสีแดงกินออกไปข้างนอกสีขาวจึงใช้ม้ากินนะครับ สีแดงครับผมเริ่มกดดันในการใช้เรือเข้ามานะครับ จับเบี้ยตัวที่ขาดอยู่ด้านหลังครับผม คราวนี้สีขาวครับเอาขุนขึ้นไปผูก จากนั้นครับสีแดงขยับม้าลุกคืบเข้าไปครับผม แต่เป็นตาที่พลาดนะครับ ที่ทำให้สีขาวกินโคนฟรี สีแดงจึงรีบแก้นะครับ โดยการเอาเรือลงไปผูก แต่ว่าสีขาวก็ไม่แลกนะครับ สีขาวเอาเรือหลบ ดังนั้นครับ สีแดงเดินตามแผนเดิมที่คิดไว้นะครับ โดยการเอาม้ามาจับโคนตัวล่าง สีขาวครับ เอาม้าขึ้นไปผูกโคนตัวล่างเช่นกัน สีแดงครับ double attack โดยการเดินม้าลงมาอีกตัวเพื่อจะจับโคนตัวนั้น สีขาวครับ ตีรุกครับ ขอหยุดภาพไว้ตรงนี้สักครู่นะครับผม เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมครับว่าเรามัวแต่สนใจโคนตัวล่างอยู่นะครับผม แต่ว่าสีขาวนะครับเห็นตารุกจนของสีแดงในตานี้แล้ว แล้วเพื่อนๆครับผมคิดว่าเขาจะจบลงด้วยภาพไหน เป็นเหมือนกันหรือเปล่า เชิญชมครับ ครับ และก็ถูกรุกจนด้วยภาพนี้นะครับผม ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีสเต็ปต่อเนื่องนะครับผมที่จะบังคับให้ขุนเดินมาถูกไข่ยัดไส้แบบนี้ได้ ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนะครับผมที่จะได้จำไปใช้ในการเล่นออนไลน์เจอกับเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ